สยบฟ้าพิชิตปฐพีเล่มที่39บทที่7คนคำนวณมิอาจสู้ฟ้าคำนวณ ฟองอากาศที่ปลายนิ้วสางๆเป็นฟองอากาศที่สวยงาม ไม่ใช่กลมสมบูรณ์ไร้ตำหนิแต่มีเส้นโค้งงอและยุบนูน เป็นความงามแบบยากบรรยายเช่นหน้าท้องที่ผองขึ้นมาของนาง ดูเหมือนอ่อนแอแต่แข็งแรงเหลือประมาณ ใบหน้านางไร้สีหน้าอารมณ์ไม่ใช่เย็นชาแต่เป็นสงบนิ่งราวกับว่ารอยแยกสองรอยบนฟองอากาศ การฟูฟักหน้าท้องที่พองขึ้นมาประหนึ่งฟองอากาศ และอนาคตที่ชัดเจนกำลังเปลี่ยนแปลงนาง ริมทะเลหิมะที่หนาวเย็นบริเวณรอบนอกของป่าปรากฏนักพรตผู้สวมชุดเขียว มันเปลี่ยนทิศทางของลมและความร้อนบริเวณนั้นมันคือยอดฝีมืออันดับหนึ่งของโลกในปัจจุบัน ผู้มีสติปัญญาลึกล้ำ และวิสัยทัศน์ยาวไกลทว่าเรื่องน่าแปลกคือในบ้านมีแสงตะเกียงอ่อนๆอยู่ชัดๆมันกลับมองผ่านเหมือนไม่เห็น ในความเป็นจริงไม่ใช่มองผ่านเหมือนไม่เห็นแต่มองไม่เห็นจริงๆมันไม่อาจมองเห็นตะเกียงน้ำมัน ไม่อาจมองเห็นไอร้อนที่ลอยขึ้นมาจากน้ำแกงไก่ในหม้อไม่อาจมองเห็นสังสางที่อยู่ริมหน้าต่าง เพราะสังสางไม่อยากให้มันเห็นสังสางเพียงเคลื่อนพลังจิตกระโจมและบ้านไม้ริมทะเล ก็ตัดขาดจากโลกมนุษย์ นี่คือโลกของเฮ่าเทียนต่อให้เป็นเจ้ารามก็ไม่อาจสำรวจ เฉินโหมยืนนิ่งเงียบอยู่ข้างต้นไม้ที่แข็งตายไปนานแล้ว มองหิมะที่ปลิวว่อนเหมือนฝุ่นควันบนผิวทะเลเร่อหาย มองรอยเท้าสัตว์ป่าที่ค่อยๆถูกหิมะปกคลุม แม้ไม่เห็นสิ่งที่มันต้องการเห็นแต่มันกลับไม่จากไปไหนเพราะลึกๆแล้วมันสังหรณ์ว่านางที่มันตามหา ยังยากลำบากอยู่ที่นี่ สางสาง นั่งสงบอยู่ริมหน้าต่างแสงสลัวจากตะเกียงน้ำมันส่องใบหน้าอ้วนท้วมของนางมือนางวางอยู่บนหน้าท้องอย่างไม่ขยับ นางไม่มองมันที่อยู่ริมป่าไม่ทำอะไรทั้งนั้นแม้แต่ความคิดก็ไม่มี นี่เป็นครั้งที่7แล้วที่เฉินโหมมาหานางที่ทะเลหิมะ ทุกครั้งที่มันมาจะเข้าใกล้นางมากขึ้นกว่าเดิม ไม่รู้ว่าครั้งต่อไป จะเห็นหน้านางและเข้าใกล้โลกของนางหรือไม่ ราตรีของทางเหนือยามปลายฤดูศาสตร์ยาวนานยิ่งนักคล้ายไม่มีขาดช่วง มีเพียงชั่วครู่ชั่วยามเท่านั้นที่ดวงหิมะ จะกระเบียดเกษียณโผล่หน้ามาให้เห็น เฉินโหมยืนอยู่ริมป่าหนึ่งคืนเต็ม ดวงตาถูกแสงอาทิตย์แยงจนต้องหรี่ตามันมองพวกกระโจมและบ้านไม้รอบๆทะเลหิมะอีกรอบ ครั้นแน่ใจว่าไม่มีร่องรอยของนางจึงหายตัวไปอีกครั้ง มุมหนึ่งของบ้านไม้สิงโตเขียวนอนหมอบอยู่ข้างเตาไม่ขยับเขยื้อน มันกลัวผู้นั้นตามสัญชาตญาณ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเห็นความนิ่งเงียบของนายหญิงมาแล้วหลายรอบมันยิ่งตระหนักได้ถึงความน่ากลัวของอีกฝ่าย หนึ่งคืนเต็มที่มันไม่กล้าแม้แต่จะหายใจแรง ทั้งไม่กระดิกหางขอไก่สักชิ้นจากนายหญิงเป็นรางวัล ไม่ง่ายเลยที่คนผู้นั้นจะจากไป สิงโตเขียวผ่อนลมหายใจอย่างโล่งอก ลุกขึ้นยืนและสะบัดศีรษะให้ร่างกายที่เฉยชากลับมาตื่นตัวเตรียมเข้าไปเล่นกับสังสาง แต่กลับพบว่านางยังคงท่าทางเหมือนเมื่อคืนอยู่ นิ่งเงียบอยู่ริมหน้าต่างโดยไม่ขยับ ไม่นึกไม่คิดคล้ายไม่รู้ว่าเฉินหมูจากไปแล้ว ดวงอาทิตย์โผล่หน้ามาไม่นานก็ตกสู่มหาสมุทรที่ดำมืดอีกครั้ง สังสางมองโลกที่หนาวเย็น นอกหน้าต่างจนตะเกียงน้ำมันมอดดับ ชุดเขียวปรากฏอีกครั้งที่ริมป่าจริงๆสังสางยังคงนั่งเงียบเฉินโหมจากไปอีกครั้ง นางยังนั่งสงบนิ่งอยู่อย่างนั้นไม่กินไม่นอนไม่พูดไม่จาไม่นึกไม่คิดและไม่ขยับเขยื้อน มีลมหนาวที่ไม่ใช่ลมธรรมชาติพัดแผ่วเบามาอีก ลมหายใจแห่งฟ้าดินปั่นป่วนเล็กน้อยบัณฑิตสวมเสื้อนวมปรากฏตัวริมป่ามันมองไปรอบๆคล้ายกับเรามองหาบางสิ่งบางอย่าง มันฝุ่นเขลอะเต็มตัวใบหน้าซีดเสียวสู้ผอมอย่างยิ่งนานมากแล้วที่มันไม่ได้พักผ่อน ลมหิมะที่หนาวเย็นราวกับว่าจะพัดมันให้ล้มได้ทุกเมื่อ ในที่สุดสังสางก็ขยับ นางละสายตาจากผิวทะเลสาบไปที่ริมป่ามองบัณฑิตผู้นั้นในแววตาเฉยชาปรากฏอารมณ์ที่ซับซ้อน เวลานั้นนางอยากเดินออกจากบ้านไม้ซึ่งเป็นโลกของนางเพราะนางคิดว่าบัณฑิตผู้นั้นคู่ควรให้เชื่อใจและเชื่อใจได้ แต่แล้วก็หวาดกลัวและเกลียดชัง เหตุนี้สุดท้ายแล้วนางจึงนิ่งเฉย2 วันหลังศิษย์พี่ใหญ่จากไปปีศาจสุราก็มาถึงกาสุราที่แขวนอยู่ที่เอวของยอดฝีมือผู้เคยผ่านราตรีนิรันดร์มาแล้วผู้นี้สายไหวเบาๆในสายลมราวกับว่าสุราในนั้นหมดเกลี้ยงไปแล้ว สังสางไม่เหลือบแลมันแม้สักแวบ ทั้งไม่นิ่งเงียบระวังตัวเหมือนอย่างที่ตอนที่เฉินโหมปรากฏตัวด้วย ในที่สุดก็ไปกันหมดเสียที สังสางเดินไปข้างเตาไฟมองน้ำแกงไก่ที่แห้งขอดนานแล้วในหม้อได้กลิ่นไหม้ที่แสบจมูกแล้วนิ่งเงียบไป คืนนั้นมันไม่กลับบ้านจึงให้นางกินน้ำแกงไก่ให้หมดจะได้ไม่เสีย น้ำแกงไก่หม้อนั้นสุดท้ายแล้วนางได้กินหรือไม่ สังสางนึกถึงกระดาษแผ่นนั้นมือขวาลูบท้องที่ป่องขึ้นมาเบาๆนางรู้สึกเดียวดายนักอยากมีใครสักคนมาอยู่เป็นเพื่อนทั้งหมดนี้เกิดขึ้นเวลาที่นางนึกถึงคนคนหนึ่ง ในนี่คือโลกของนาง ในโลกนี้กาลเวลายังคงเดินไป น้ำแกงไก่ถูกต้มจนแห้งได้ ชีวิตในท้องย่อมเติบโตได้ ส่วนนางอ่อนแอลงเรื่อยๆ หากนางไม่อาจดำรงรักษาโลกนี้ต่อไปได้ เวลานั้นอันตรายจะมาเยือน นางวางเนื้อไก่ไหม้จากในหม้อนั้นไว้เบื้องหน้าสิงโตเขียว โดยไม่สนใจท่าทางน่าสงสารของมัน แล้วหยิบลูกคิดขึ้นมาจากใต้โต๊ะ เริ่มคำนวณความเป็นไปได้ของอันตรายที่ตนจะพบเจอ รวมถึงวิธีแก้ไข เพื่อให้อาหารแก่ชีวิตน้อยๆในท้องอย่างต่อเนื่อง ทั้งอย่างต้องตัดขาดจากโลกมนุษย์ นางจะไม่เหลือพลังมากพอที่จะทำการคำนวณเหมือนอย่างเมื่อก่อนแล้ว ฝีมือหมากล้อมของนางยังคงไร้คู่ต่อกร นางยังคงไร้เทียมทานมาโต๊ะไพ่ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ผู้มีพรสวรรค์ อย่างเฉินผีผีหรือซ่งเสียนล้วนไม่ใช่คู่ต่อสู้ของนาง แต่นางไม่อาจใช้ใจของเฮ่าเทียนคำนวณแบบเฮ่าเทียนแล้ว นางต้องอาศัยเรื่องคำนวณของมนุษย์ในการคำนวณเรื่องต่างๆที่สำคัญ นางคือกฎของโลกนี้เพียงแต่หลังจากมาโลกมนุษย์แปดเปื้อนความเป็นโลกิยะ ความเร็วจึงสู้มนุษย์สามคนนั้นไม่ได้ นี่เป็นเรื่องหนึ่งที่อันตราย หากจำเป็นต้องหนีต้องทำอย่างไรจึงจะหนีได้ไว ตอกแตกตอกแตก เสียงดีดลูกคิดดังขึ้นในบ้านอันมืดสลัว เสียงนี้เหมือนทำนองเพลงอันน่ารื่นรม สิงโตเขียวที่แทะกระดูกไก่ดำเกรียมอยู่พันใบหน้าเริงร่ากระดิกหางไปมา มือขวาสังสางดีดลูกคิดอย่างรวดเร็ว จนเกิดเงาขึ้นสายแล้วสายเล่า สีหน้านางสงบนิ่งมีสมาธิ มือซ้ายปรากฏฟองอากาศที่งามสมบูรณ์ขึ้นอีกครั้ง บนผิวฟองอากาศที่เรียบตึงปรากฏจุดแสงขึ้น10 กว่าจุด หากนำไปเทียบกับแผนที่ของโลกนี้ จุดแสงเหล่านี้คือเมืองเฮ่อหลัน เมืองฉางอัน แคว้นซีหลิง แคว้นซ่ง วัดนั่นเขอ ส่วนลึกของทุ่งร้างตะวันตก และอื่นๆ แต่ละจุดอาจเป็นทั้งจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุด ลากเส้นอุโมงค์ขึ้นในอากาศ ฝนฤดูสารทระลอกสุดท้ายตกลงมา แดนจงหยวนหนาวเย็นกว่าปกติ ในที่สุดสงครามแห่งโลกก็เข้าสู่ช่วงสุดท้าย แคว้นต้าถางสร้างกองทัพเรือขึ้นมาใหม่ เรือรบมากมายตรงสู่หนานจีน แคว้นหนานจีนที่ถูกหนิงเฉวียทำให้แตกตื่นหวาดกลัว ด้วยการสังหารจักรพรรดิและเหล่าขุนนางไม่มีกำลังจะสู้รบต้านทานแม้แต่น้อย ประกอบกับชื่อเสียงของศาลากระบี่ เพียง10 กว่าวันประตูเมืองหลินขางก็เปิดออก กองกำลังของแคว้นต้าเหอข้ามหัวเหออันเชี่ยวกรากขึ้นเหนือ เสลียงเทพและเสลียงจักรพรรดินำพาลูกหลานต้าเหอหลายหมื่นทำเรื่องที่หลายยุคหลายสมัยที่ผ่านมา ไม่มีผู้ใดกล้าแม้แต่จะคิด นั่นคือเดินทัพสู่แคว้นเทพสีหลิง กองกำลังของต้าถางเข้าเขตแดน แคว้นเทพสีหลิงมาแล้ว อยู่ห่างจากเขาเถาสารไม่ถึง200 ลี้ เสลียงเทพพิพากษาก็มาถึงเมืองมู่หวี ซึ่งอยู่ทางทิศใต้ห่างจากเขาเถาสารเพียง300 ลี้แล้ว แคว้นเทพสีหลิงถูกขนาบโจมตีทั้งเหนือใต้ แม้เรียกยอดฝีมือนิกายเต๋าทั้งหมดกลับมา ฐานมาอาสมเทพหลายหมื่นนาย ตั้งแนวป้องกันหลายชั้นรอบเขาเถาสาร แต่ทุกคนต่างเข้าใจเป็นอย่างดี ถึงสถานการณ์ปัจจุบัน อาสมเทพหายนะแล้ว ลานกว้างของวิหารสีขาวบนยอดเขาเถาสาร สงซูโม่กำลังมองบริเวณตีนเขาที่ถูกปกคลุมด้วยสายฝน ใบหน้าผอมแห้งใช้แววหดหู่ มันไม่รู้ว่าตนยังทำอะไรได้บ้าง เหมือนกับว่าช่วงเวลาสุดท้ายช่วงเวลาแห่งบทสรุปนี้ มันไม่รู้ว่าชีวิตของมันควรมีบทสรุปอย่างไร เจ้ารามอยู่ที่ใด มันกำลังทำอะไร เหตุใดห้าวเทียนจะไม่ตอบรับคำอธิษฐานของสานุศิษย์ที่ศรัทธา เหตุใดเห็นพวกลบหลู่เทพได้ชัยชนะ ครั้งแล้วครั้งเล่าจึงยังไม่ตรงทัน ทั้งหมดนี้หมายความว่าอย่างไร นิกายเต๋าที่ปกครองโลกมานานแสนนาน หรือว่าต้องล่มสลายแล้วจริงๆสงซูโม่เพราะสิ้นหวังจึงเดือดดาล คำด่าที่หยาบคายที่สุด คำสาปแช่งที่รุนแรงที่สุด จึงพรั่งพรูออกมาจากปากมาร ประหนึ่งว่าเป็นเสียงฟ้าร้องที่ด่างก้องเขาเถาสาร ถ้อยคำเหล่านี้ล้วนส่งให้เจ้าอาราม ทว่าแม้แต่เวลาเช่นนี้ มันก็อย่างไม่กล้าออกชื่อเจ้าอาราม ช่างน่าสงสารเหลือเกิน มีสายลมพัดมา พัดสายฝนที่ตกต่อเนื่องคล้ายหมอกให้บางเบาลง เผยเห็นเมืองเล็กๆแห่งนั้นที่อยู่เลยออกไปจากตีนเขา ท่ามกลางสายลมสายฝน เมืองเล็กๆยังคงสงบเหมือนท้องฟ้าไม่ได้รับผลกระทบใด ครั้นเห็นเมืองแห่งนั้น อารมณ์สยงซูโม่จึงค่อยๆสงบนิ่ง ต่อให้เจ้ารามไม่กลับมา แต่ขอเพียงคนผู้นั้นอยู่แคว้นต้าถางและสารศึกษา ก็ไม่อาจเข้าใกล้เขาเถาสาร เช่นนี้แล้วยังต้องกังวลสิ่งใด อันที่จริงเรื่องที่ต้องกังวลยังมีมากมาย สงซูโม่มองภูเขาที่อยู่ไกลออกไป คล้ายมองเห็นธงแม่ทัพของสวีฉือ รวมถึงทหารม้าเสวียนฉีกรอดำของต้าถางที่ทั้งโลกหวั่นเกรง มันรู้สึกว่าบ่าหนักขึ้นเรื่อยๆหลงชิ่งยังไม่ยอมพาคนที่เหลือกลับมา มันกำลังทำอะไร หรือว่ามันคิดขัดองค์การจริงๆ อีกอย่างหนึ่งมันรั้งรออยู่แคว้นเยี่ยนทำอะไร รอให้ถูกหนิงเสวียฆ่าหรือ สงซูโม่แผ่เสียงตามด้วยโทสะ นักพรตวัยกลางคนยืนอยู่ข้างมันเอ่ยด้วยสีหน้าสงบนิ่งว่า หากมันถ่วงเวลาหนิงเสวียไว้ที่แคว้นเยี่ยนได้ก็ถือว่าสร้างความดีความชอบอย่างใหญ่หลวงต่ออาสมเทพ สูงสูโม่ยิ้มเหยียด นั่นต้องดูว่ามันมีความสามารถถึงขั้นนั้นหรือไม่ หากมันทำไม่ได้ก็น่าจะไม่มีใครอื่นทำได้แล้ว สูงสูโม่ขวดคิ้วหันไปมองนักพรตวัยกลางคน คิดไม่ถึงว่าอีกฝ่ายประเมินค่าหลงชิ่งสูงถึงเพียงนี้ เอิงมู่รี่เหรินยังถูกหนิงเสวียฆ่าตาย หลงชิ่งยังไม่อยู่เหนือห้าด่านจะใช่คู่ต่อสู้ของมันได้อย่างไร สมัยก่อนที่อารามจือโสข้าเห็นหลงชิ่งปีนขึ้นมาจากเหวลึก หากเหิงมู่รี่เหรินสู้กับหลงชิ่งคนที่ตายจะมีแต่เหิงมู่รี่เหรินส่วนหลงชิ่งกับหนิงเสวียใครแข็งแกร่งกว่ากัน และใครจะได้ใช้ในท้ายที่สุดไม่มีใครตัดสินได้อีกแล้ว มีแต่ต้องให้พวกมันสู้กันเป็นครั้งสุดท้าย นักพรตวัยกลางคนบอกเสียงเรียบ ในนิกายเต๋ามันเล่นบทคนดูมาตลอด มันรู้เรื่องราวต่างๆมากกว่าที่ใครหลายคนคิด ดังนั้นมันจึงค่อนข้างสงบสุขุม สูงสูโม่นิ่งเงียบไปครู่ก่อนเอ่ยว่า กองกำลังของศัตรูเข้ามาประชิดแล้ว ถึงอย่างไรนิกายเต๋าต้องทำอะไรสักอย่าง นักพรตวัยกลางคน มองตามสายตามันไปทางเมืองเล็กๆเอ่ยว่า ข้าจะลองไปดูสักหน่อยก็ได้ ในเมืองเล็กๆนั้นมีร้านขายเนื้อเพียงร้านเดียว และโลกมนุษย์ก็มีคนขายเนื้อเพียงคนเดียว นักพรตวัยกลางคนยืนหน้าธรณีประตู มองคนขายเนื้อผู้ที่ทั้งร่างมันแผลบแต่ไร้เหงื่อพลางเอ่ย ผู้โสในเมื่อมาแล้วก็ควรทำอะไรบ้างไม่ใช่หรือ คนขายเนื้อที่กำลังแยกเนื้อหมูได้ยินดังนี้แล้วจึงหันไปมองมัน นิ่งเงียบอยู่นานก่อนถามเสียงแหบว่า ศิษย์พี่ของเจ้าตั้งใจจะกบฏต่อมรรคจริงหรือ นักพรตวัยกลางคนเอ่ยอย่างสงบนิ่งว่า อย่างไรถึงเรียกว่าเป็นกบฏต่อมรรคข้าคิดว่าก่อนอื่นพวกเราต้องยืนยันก่อนว่าสิ่งใดคือมรรค ผู้โสกับผู้โสปีศาจสุราซ่อนตัวจากสายตาของเฮ่าเทียนมานับหมื่นปี หรือไม่ใช่กระทำการขัดต่อมรรคของนาง คิ้วหนาเข้มดังสีหมึกของคนขายเนื้อเลิกขึ้นช้าๆ เจ้าบังอาจนัก การช่วยศิษย์พี่มีประโยชน์ต่อพวกท่าน หากจะช่วยศิษย์พี่ของเจ้าเช่นนั้นข้าควรอยู่ที่เมืองเล็กๆก่อนหน้านี้มากกว่าไม่ใช่มาที่นี่เพราะทั้งเจ้าและข้าต่างเข้าใจดีว่าการช่วยศิษย์พี่เจ้ากับการช่วยนิกายเต๋าเป็นคนละเรื่องกัน นักพรตวัยกลางคนนี่เงียบไปครู่ก่อนเอ่ยว่า สัญญาระหว่างเฮ่าเทียนกับพวกท่านยังคงมีผลอยู่หรือไม่ คนขายเนื้อนิ่งเงียบไปนานกว่าเดิม แรกสุดมันนิ่งเงียบไปเพราะต้องการเวลาเพื่อไตร่ตรองว่าเจ้าหลามต้องการให้มันทำอะไรกันแน่ ส่วนต่อมาที่มันนิ่งเงียบไปเพราะมีใครบางคนมาถึงเมืองนี้แล้ว ได้ยินเสียงฝีเท้าสุดท้ายมันจึงถามขึ้นว่า พวกเจ้าต้องการให้ข้าทำอะไร นักพรตวัยกลางคนยืนนิ่งอยู่หน้าธรณีประตู โดยไม่ได้หันไปมองผู้ที่กำลังเดินเข้ามาใกล้ร้านขายเนื้อว่า ฐานม้าเสวียนจีกราวดำของต้าถางไม่มีผู้ใดต้านได้ พวกเราไม่ขอให้อาสมเทพสงบสุขไปชั่วกาล ขอเพียงเหลือสิ่งปลูกสร้างไว้บ้าง คนขายเนื้อวางมีดในมือลง เอ่ยสีหน้าเฉยชาว่า เท่านี้เองหรือ คนของสารศึกษาหาผู้อาวุโสข้าได้ย่อมดีที่สุด คนขายเนื้อและปีศาจสุราคือสองสุดยอดผู้ฝึกฌานที่มีชีวิตมายาวนานที่สุดในโลก นานกว่าพระถมพุทธะและจอมปราชญ์แต่ไหนแต่ไรเว้นกายไม่ออกสู่โลก กระทั่งจอมปราชญ์ขึ้นสวรรค์เฮ่าเทียนลงสู่โลก พวกมันจึงถูกบังคับให้ต้องเปิดเผยร่องรอย ในช่วงหลายปีมานี้ปีศาจสุราลงมือไปหลายครั้ง สร้างแรงกดดันให้สารศึกษาไม่อาจเคลื่อนไหวโดยง่าย แต่คนขายเนื้อไม่เคยลงมือ แน่นอนว่ามันแข็งแกร่งถึงขนาดแข็งแกร่งที่สุดในโลก ไม่เหมือนเจ้าคณะฝ่ายเทศนาที่ถูกฝังไปพร้อมยอดเขาปอเหลอแล้ว ตัวมันแข็งแกร่งแต่มีดมันแข็งแกร่งยิ่งกว่าเพราะมันเชี่ยวชาญการฆ่าคน ในอดีตมันฆ่าสุกรฆ่าแพะฆ่าโคและฆ่าคน ความแข็งแกร่งของมันอยู่ที่คำว่าฆ่า ช่วงหลายปีที่ผ่านมามันเร้นกายไม่ออกสู่โลกภายนอก คนที่มันฆ่าจึงน้อยลงมาก นี่ไม่ใช่ว่าสภาพจิตใจเปลี่ยนไป แต่เป็นเพราะคำขอของจอมปราชญ์คนขายเนื้อเอ่ยสีหน้าเย็นชาว่า ก็แค่แพ้แค่สุกรฆ่าทิ้งคงไม่เป็นไร สิ้นเสียงในเมืองพลันเกิดเสียงจักจั่น ฝนฤดูสารทหนาวเย็นเสียงจักจั่นในสายฝนย่อมหนาวเย็นกว่า ท่ามกลางเสียงจักจั่นดรุณีน้อยในชุดกระโปรงเหลืองเดินมาช้าๆจากฟากหนึ่งของเมือง นางเดินมาหน้าร้านขายเนื้อแล้วมองเข้าไปในข้างใน น้ำฝนที่ปลายผมหางม้าเหมือนไข่มุกเล็กละเอียดกระเซ็นเข้าไปด้านในธรณีประตูจากการเคลื่อนไหวของนาง จากนั้นนางก็ย่นจมูกดูน่ารัก นางรู้สึกว่ากลิ่นคาวเลือดในร้านขายเนื้อเหม็นฉุนเกินไปไม่น่าดม ไม่ต่างจากวาจาของคนขายเนื้อที่เหม็นเน่าไม่น่าฟัง ผู้อื่นคือแพะคือสุกร แต่เจ้าคือสุนัขข้าไม่เข้าใจมาตลอดว่า คนเช่นเจ้าและปีศาจสุราเหตุใดจึงได้อยากเป็นสุนัขมากขนาดนี้ หรือว่าเป็นแล้วสนุกจริงๆ ใบหน้าเยาว์วัยของหวีเหลียนเต็มไปด้วยความสงสัย เหตุนี้จึงน่ารัก ชุดกระโปรงเหลืองเปียกฝนแต่กลับไม่มอมแมม ยังคงน่ารัก ส่วนผมหางม้าสีดำครับย่อมน่ารักที่สุด นางคือเดรีน้อยที่ทั้งน่ารักและน่ากลัวเช่นนี้แหละ เมื่ออาการบาดเจ็บหลังต่อสู้กับราชคูจินจ้าในทุ่งร้างหายดี โดยสมบูรณ์นางก็เร่งเดินทางอย่างไม่หยุดพัก ลงใต้มาแคว้นเทพสีหลิง ฐานม้าอาสมเทพนับหมื่นนาย นอกรอบเขาเถาสารไม่อาจขัดขวางนาง กระทั่งนางมาถึงหน้าร้านขายเนื้ออาสมเทพจึงสังเกตเห็นการมาถึงของนาง เสียงสัญญาณเตือนภัยดังผ่านสายฝน เสียงกีบเท้าม้าด่างสับสนวุ่นวาย คนมากมายมาที่เมืองเล็กๆแต่ไม่กล้าเหยียบเข้าสู่ถนนสายยาวแม้สักก้าว คนขายเนื้อมองดารุณีน้อยผู้อยู่นอกร้านเดาได้แล้วถึงฐานะของนางเอ่ยด้วยสีหน้าเรียบนิ่งว่า ยอมเป็นสุนัขที่สันติสุขดีกว่าเป็นมนุษย์ที่ต้องหลบลี้หนีภัย นี่เป็นคำพูดที่อาจารย์เจ้าเคยพูดกับข้า สายตาของหวีเหลียงจับอยู่ที่มีดในมือมัน สิ่งที่อาจารย์กล่าวไม่แน่ว่าจะถูก ได้ยินว่าเจ้าคือประมุขพรรคมารคนปัจจุบันพรรคมารเน้นเรื่องการรับพลังปฐมแห่งฟ้าดินเข้าสู่ร่าง ซึ่งคล้ายกับหลักการที่ข้ารู้แจ้งในอดีตอยู่หลายส่วน หากพิจารณาตามนี้ข้าสมควรเป็นผู้อาวุโสของพรรคเจ้า แต่ดูจากที่แม้แต่วาจาจอมป่าเจ้าก็ไม่สนใจ คิดว่าเจ้าคงไม่สนใจเรื่องนี้เช่นกัน หวีเหลียนเอามือไพล่หลังเขย่งเท้ามองเข้าไปในร้านขายเนื้อท่าทางเหมือนดลุยน้อยที่กำลังเลียนแบบท่าทางของผู้ใหญ่ น่ารักยิ่งนัก เรื่องลบหลู่ดูหมิ่นอาจารย์พวกข้านิกายหมิงถนัดมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว เจ้าเด็กน้อยนี่ช่างน่าสนใจ นานมากแล้วที่ไม่มีใครกล้าพูดกับข้าด้วยท่าทีเช่นนี้บางทีเจ้าน่าจะภูมิใจ มันมีชีวิตอยู่มานาน หากพิจารณาจากอายุมันล้วนเรียกทุกคนว่าเด็กน้อยได้ หวีเหลียนไม่ได้โมโหแต่เอ่ยกับมันว่า ข้าก็คิดว่าเจ้าน่าสนใจ ตรงไหน หวีเหลียนเอ่ยอย่างสบายๆว่า นอกจากอาจารย์แล้วไม่เคยมีใครกล้าพูดกับข้าด้วยท่าทีเช่นนี้ คิดดูแล้วคนที่นานมากแล้วใช้ท่าทีเช่นข้าพูดกับเจ้าคงเป็นอาจารย์อย่างนี้คนที่ร้ายกาจที่สุดก็คืออาจารย์ คนขายเนื้อนิ่งเงียบอยู่ครู่ก่อนขว้างมีดในมือออกไปอย่างฉับพลัน มีดหั่นเนื้อที่เต็มไปด้วยเลือดและไขมันตกลงอย่างหนักหน่วงบนพื้นนอกธรณีประตู เกิดเสียงตูบดังสนั่นฝุ่นควันฟุ้งตลบกรวดหินกระเด็นท่ามกลางฝนฤดูสารทที่ตกหนักขึ้นคล้ายมีภูเขาลูกหนึ่งตกลงมาจากฟ้าสู่โลกมนุษย์ หากเจ้าหยิบมีดเล่มนั้นขึ้นมาได้พวกเราค่อยมาพูดเรื่องอื่นมันเอ่ย หวีเหลียนมือไพล่หลังนั่งคูลงมองมีดในตำนานเล่มนั้นอยู่ครู่ จากนั้นบรรจงม้วนแขนเสื้อและหยิบผ้าผืนน้อยออกมารอไว้ใช้สองนิ้วคีบสันมีด นางใช้สองนิ้วคีบมีดที่หนักที่สุดในโลกขึ้นมาช้าๆตามการเคลื่อนไหวน้ำหนักของมีดถ่ายเทสู่เท้านาง เปรี้ยเปรี้ยพื้นศิลานอกร้านปรากฏรอยแตกรูปใหญ่แมงมุมสองวง ในระหว่างขั้นตอนนี้นางสีหน้าเคร่งขรึมขมวดคิ้วตลอดเวลา เสร็จแล้วก็วางมีดลง ดีมากเจ้ามีคุณสมบัติคุยกับข้าคนขายเนื้อเอ่ยอย่างเย็นชา แม้กินแรงไปบ้างแต่สุดท้ายแล้วเจ้ายกขึ้น หวีเหลียนใส่หน้าพลางใช้ผ้าเช็ดนิ้วมืออย่างจริงจัง พวกเจ้าคนชราชอบพูดจาเอออเอาเองข้าเพียงคิดว่ามันโสโครกหรือเจ้าคิดว่ามันหนักจริงๆการที่นางขมวดคิ้วและตั้งใจเพราะไม่อยากให้นิ้วมือเปื้อนเลือดหรือคราบไขมัน คนขายเนื้อนิ่งเงียบไปนานก่อนเอ่ยว่า เจ้าแข็งแกร่งจริงๆขอบคุณผู้อาวุโสที่ยอมรับ หวีเหลียนเอ่ยนางพูดอย่างตามสบายไม่ได้จริงจังความแข็งแกร่งของนางไม่จำเป็นต้องให้ผู้ใดยอมรับอยู่แล้ว แม้ว่าคนผู้นั้นคือคนขายเนื้อในตำนานก็ตาม หากเจ้ามีเวลาเท่าข้าไม่สิต่อให้มีเพียงครึ่งหนึ่งหรืออาจแค่1 ใน 10เจ้าอาจชนะข้าได้ และอาจถึงข้าเป็นอมตะได้อย่างแท้จริง คนขายเนื้อเอ่ยบอก แต่น่าเสียดายที่เจ้าไม่อาจมีเวลามากอย่างนั้นแล้วดังนั้นเจ้าคนเดียวจึงไม่พอ พวกเจ้าสารศึกษาไม่ว่าใครมาล้วนไม่พอเพราะพวกเจ้าไม่แข็งแกร่งพอ นานแล้วที่เจ้าไม่ได้เข้าสู่โลกียะจึงไม่รู้ว่าสิ่งที่สารศึกษาแข็งแกร่งที่สุดก็คือคำว่าแข็งแกร่ง เจ้าหมายถึงหลิงเสวียที่สืบทอดบาทจีวรของเคอห้าวหรานหรือ มันอาจใช้ได้จริงๆน่าเสียดายที่มันเจอปัญหาใหญ่ในเมืองหยางโจว มันในตอนนี้จึงด้อยพลัง สิ้นเสียงคิ้วมันก็เลิกขึ้นอีกครั้ง กลางสายฝนมีเสียงฝีเท้าอีกรอบเสียงฝีเท้านี้หนักแน่นมั่นคงยอดฝีมือระดับคนขายเนื้อย่อมฟังออกว่าคนผู้นี้มีศูนย์กลางน้ำหนักของร่างกายที่ผิดปกติแต่กลับเดินได้มั่นคงเช่นนี้ นี่ย่อมบ่งบอกถึงความน่ากลัว ผู้มาสวมจีวรเก่าขาดผมสั้นชี้เหมือนใบสนสีหน้าสงบนิ่งมันเดินในสายฝนแต่ละก้าวด้วยระยะห่างที่เท่ากันเราใช้บรรทัดวัดไว้ล่วงหน้า จินโม่คือผู้ที่ไม่ก้าวเดินผิดพลาดอยู่แล้ว คนขายเนื้อเอ่ยกับมันด้วยสีหน้าเคร่งขรึมว่า หรือเจ้าก็มาลองเหมือนกันว่าจะยกมีดของข้าได้หรือไม่ จินโม่รับผ้ามาจากหวีเหลียนเช็ดน้ำฝนบนใบหน้ามองมีดที่อยู่บนพื้นคราหนึ่ง ไม่เข้าใจว่ามันกำลังพูดอะไรจึงมองมันเหมือนมองคนปัญญาอ่อน หวีเหลียนมองคนขายเนื้อด้วยสายตาที่มองเด็กน้อยไร้เดียงสาเอ่ยว่า ว่าแล้วว่าเจ้าไม่ถามไถ่เรื่องทางโลกจึงไม่รู้เรื่องรู้ราวคนที่แข็งแกร่งที่สุดของสารศึกษาที่ผ่านมาไม่เคยใช่หนิงเสวีย ความจริงแล้วตลอดมาคนที่แข็งแกร่งที่สุดของสารศึกษาคือจินโมและหวีเหลียน คนขายเนื้ออาจเป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกแห่งการฝึกฌาน หรืออาจถึงขั้นในประวัติศาสตร์ของการฝึกฌาน คำว่าแข็งแกร่งในที่นี้ไม่ได้หมายถึงด่านฌาน แต่หมายถึงความแข็งของร่างกายและพละกำลัง เหตุนี้สองคนที่แข็งแกร่งที่สุดของสารศึกษาจึงมาพบมัน การถูกผู้ด้อยอาวุโสแห่งสถานศึกษาสองคนมองด้วยสายตาไม่เห็นคุณค่าแบบนี้ คนขายเนื้อย่อมอารมณ์ไม่ดีเป็นธรรมดา สีหน้าผลานคล้ำเข้ม แต่ไม่พูดจาหวีเหลียนถามว่า ตอนนี้พอหรือยัง คนขายเนื้อตอบว่า พอแล้วพวกเจ้ารวมกันอาจสู้ข้าได้ อาจารย์กล่าวว่าชื่อเสียงอันถูกต้องสมฐานะจึงจะกล่าววาจาได้สะดวก การกล่าววาจาได้สะดวกเป็นเรื่องสำคัญ จวินโม่ชอบเจรจาก่อนค่อยใช้กำลังดังนั้นในเมื่อพอแล้ว เช่นนั้นพวกเราอาจจะพูดอะไรกันสักหน่อยก่อน คนขายเนื้อสูดลมหายใจลึก มันเตรียมสู้ศึกใหญ่มาแล้วหลายปี ความถูกหวีเหลียนใช้วาจายับยั้งอย่างกระทันหัน อารมณ์ที่เก็บกดจึงปะทุเป็นคำพูดว่า โอ้ หวีเหลียนเอ่ย วันนี้ดูเหมือนไม่ค่อยจะสะดวกสักเท่าไหร่ คนขายเนื้อหรี่ตาก่อนแล้วค่อยถลึงตาจ้องนางหวีเหลียนจึงถาม ข้าไม่กลัวเจ้า จ้องข้ามีประโยชน์อันใด จากนั้นนางหันไปมองนักพรตวัยกลางคน เจ้ารู้ไหมว่าทำไมไม่สะดวก นักพรตวัยกลางคนถอนหายใจ ดูเหมือนว่าเป็นเพราะข้าอยู่ที่นี่ทว่าทุกท่านล้วนเก่งกาจอย่าต้องสนใจข้า ย่อมเพราะเจ้าแข็งแกร่ง นักพรตวัยกลางคนเอ่ยยิ้มยิ้มว่า ตั้งแต่ต้นจนถึงบัดนี้ข้ายังไม่ได้ทำอะไรเลย ก็เพราะอย่างนี้เจ้าจึงยอดเยี่ยม กระทั่งบัดนี้ข้ายังไม่รู้แม้แต่ชื่อของเจ้า จึงไม่อาจไม่เอ่ยชมว่าเจ้าน่าเลื่อมใส สำหรับโลกนี้หนาคือหมอกหนา ทว่านักพรตวัยกลางคนผู้ดูนิ่งเงียบไร้พิษภัยที่ดูแลอารามจือโสมาหลายสิบปีผู้นี้ แม้แต่นางมันยังไม่รู้ตื้นลึกหนาบาง ของมันหน้าตาแท้จริงของมันคล้ายยังซ่อนอยู่ในหมอก ย่อมสมควรให้ระวัง